สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ ครูมิ้วมีภาพปริศนามาให้เด็กๆลองทายกันด้วยค่ะว่าหลังแผ่นป้ายหมายเลขต่างๆนะคะ คือภาพเกี่ยวกับอะไร และวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นั้นๆเลยค่ะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันภาพที่หนึ่งเลย เด็กๆลองทายดูค่ะ รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรนะ เด็กลองตอบสิคะ ว้าว ภาพอะไรคะเนี่ย มีองุ่น มีสตรอเบอรี่ มีส้ม มีสับปะรด อุ้ย มีกล้วยนะคะ มีชมพู่ มีแอปเปิ้ล โอ้โห สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ผล ผลไม้นั่นเองค่ะ และในหน่วยนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันนะคะ รู้จักกันในหน่วยผลไม้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลย ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ รู้จักผลไม้ที่มีเมล็ดไหมคะ ผลไม้ที่มีเมล็ดหรือมีเม็ดอยู่ข้างใน ไหนเด็กๆลองพูดให้คุณครูฟังซิว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่เด็กๆรู้จัก อะไรบ้างนะ เอ๊ะ เด็กๆตอบอะไรกันมาบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณครูมีภาพตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ ว้าว รูปอะไรคะเด็กๆ ผลไม้อะไรเอ่ย แตง แตงโมนั่นเองใช่ไหมคะ แตงโมนะคะ คือผลไม้ที่มีเม็ดอยู่ข้างในนะคะ เม็ดของเขาเป็นสีอะไรคะ สีดำใช่ไหม อ่า แล้วเนื้อข้างในเขาเป็นสีอะไร สีแดงนะคะ ผิวด้านนอกของเขา เปลือกของเขาเป็นสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหม เก่งมากเลยนะคะ แตงโมคือผลไม้ที่มีเม็ดอยู่ข้าง ข้างในนั่นเอง อ่า ภาพที่สองเด็กๆเคยเห็นไหมคะ รู้จักไหมว่าผลไม้ชนิดนี้คืออะไร ไหนใครเคยรับประทานยกมือ อ่า ผลไม้ชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าน้อยหน่า พูดสิคะ น้อยหน่า อ่า น้อยหน่านะคะ เขาก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในเหมือนกันนะคะ เป็นเม็ดสีดำนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ด้านนอกของเขานะคะ มีสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวนะคะ แล้วด้านในเป็นสีอะไรเอ่ย เป็นเนื้อสีขาวนะคะ แล้วก็มีเม็ดอยู่ข้างในนั่นเอง เก่งมากค่ะ ภาพที่สามโอ้คุณครูเชื่อว่าเด็กๆเคยรับประทาน อะไรเอ่ย มะละกอนะคะ มะละกอก็เป็นผลไม้ที่มีเม็ดอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ เม็ดของเขาจะเยอะมากเลยค่ะเด็กๆ มีอยู่เต็มเนื้อเขาเลยนะคะ ก็คือเป็นเม็ดสีดำนั่นเอง ผิวด้านนอกของเขาเป็นสีอะไรคะ ด้านนอก สีเขียว ด้านในนะคะจะเป็นสีส้มนะคะ สุกแล้วเขาก็จะเป็นสีส้มนั่นเอง แล้วก็จะมีเม็ดอยู่เต็มเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลย อารูปต่อไปค่ะง่ายมากเลย นี่คืออะไรคะ ส้มนั่นเองค่ะ ส้ม ส้มมีเม็ดอยู่ข้างในไหม มีนะคะ ส้มมีเม็ดอยู่ข้างใน แต่ว่าเม็ดข้างในเขาเป็นสีอะไรเอ่ย ใครเคยเห็น อ่า เป็นสีขาวถูกต้องค่ะ เป็นสีขาว เปลือกเขาก็จะเป็นสีส้มนะคะ แต่ว่าบางชนิดเปลือกเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ด้านในก็จะเป็นเนื้อสีส้ม แล้วก็มีเม็ดสีขาวอยู่ข้างใน เก่งมากค่ะ อ่า ภาพต่อไปค่ะ คืออะไรเอ่ย อร่อยมากเลยอันนี้ ทุเรียนนั่นเองค่ะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในนะคะ อ่า เนื้อเขาก็จะคลุมเม็ดไว้นะคะ พอเรากัดเขาเข้าไปเราก็จะเจอเม็ดเขาใช่ไหมคะ อ่า แต่ทีนี้คุณครูถามว่าเปลือกเขาเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวถูกต้อง และเนื้อข้างในเขาก็เป็นสีเหลือง แล้วก็มีเม็ดอยู่ข้างในเนื้อนั้นด้วยนะคะ เก่งมากเลย ทีนี้เด็กๆเห็นความแตกต่างไหมคะ ระหว่างพื้นหลังของผลไม้แต่แต่ละชนิดนะคะ จะเป็นพื้นหลังสีเหลืองกับสีส้ม อ่า เด็กๆสังเกตไหม ทำไมมาถึงคุณครูถึงทำเป็นสีเหลืองกับสีส้มไว้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อ่า เพราะคุณครูนะคะ จะมาสอนเด็กๆต่อในเรื่องของผิวนะคะ ผิวของผลไม้นั่นเองนะคะ ผิวของผลไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ บางชนิดผิวเป็นไงคะ สีเหลืองๆ เด็กๆลองสังเกตผลไม้นะคะ ที่มีพื้นหลังสีเหลืองค่ะ เด็กๆคิดว่าผิวเขานะคะ เป็นผิวเรียบหรือผิวขรุขระอ่า เป็นผิวเรียบนั่นเอง คุณครูก็เลยให้เขาเป็นสีเหลืองนะคะ ต่อไปค่ะ พื้นหลังที่เป็นสีส้มค่ะ ผิวของเขาเป็นยังไงคะ ผิวของเขาขรุขระนั่นเอง คุณครูก็เลยใส่เป็นสีส้มมาไว้นะคะ ครูก็จะให้เห็นความแตกต่างนะคะของ ของอะไรคะ ของผลไม้แต่ละชนิด ถึงเขาจะมีเม็ดข้างในเหมือนกันใช่ไหม แต่ผิวสัมผัสของเขานะคะ ด้านนอกเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางชนิดผิวเรียบ บางชนิดผิวขรุขระเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ รู้จักผลไม้ที่ไม่มีเม็ดไหมคะ ผลไม้ที่ไม่มีเม็ดเด็กๆรู้จักไหม อ่าไหนลองพูดให้ครูฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ลองตอบมาสิ อ่า ผลไม้ที่ไม่มีเม็ดนะคะ หรือเมล็ดอยู่ข้างในได้แก่ ตัวอย่างนะคะก็คือ กล้วยนะคะ กล้วยไม่มีเมล็ดหรือเม็ดอยู่ข้างในนะคะ เปลือกเขาด้านนอกเป็นสีอะไรคะเด็กๆ อ่า ถ้าสุกแล้วนะคะ เปลือกเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่สุกเปลือกเขาจะเป็นสี สีอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ สีเขียวถูกต้องค่ะ แล้วพอปลอกเปลือกเขาออกมาใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นสีอะไรคะข้างใน เป็นเนื้อสีขาวนะคะ หรือออกสีเหลืองอ่อนๆนั่นเองนะคะ จะไม่มีเมล็ดอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ ภาพที่สอง ภาพอะไรคะ ใครชอบบ้างเอ่ย สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ อ่า สตรอเบอรี่นะคะ เนื้อเขานะคะ ด้านในจะไม่มีอะไรอยู่ ไม่มีเม็ดอยู่นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ เปลือกเขาด้านนอกเป็นสีอะไรคะ อ่า สีแดง เนื้อข้างในเขาก็เป็นสี สีแดงนะคะ อันนี้สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องปอกเปลือกแค่เด็ดใบไม้สีเขียวออก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็รับประทานได้หมดเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปภาพที่สามค่ะ ภาพตัวอย่างที่สาม ลูกอะไรคะ สับปะรด เก่งมากค่ะ สับปะรดนะคะ ก็คือผลไม้ที่ไม่มีเม็ดอยู่ข้างในเช่นเดียวกันนะคะ อ่า สับปะรดนะคะ ด้านนอกเขาเป็นสีอะไรคะ เปลือกด้านนอก ถ้าสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองหรือสีส้มนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่สุกนะคะ เปลือกเขาจะเป็นสีอะไรเอ่ย สีเขียวถูกต้องค่ะ เปลือกเขาก็จะเป็นสีเขียว แล้วเนื้อด้านในเขาจะเป็นสีอะไรคะ ในภาพค่ะ ในภาพ เป็นสีเหลืองเลยนะคะ หวานฉ่ำอร่อยมากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมเลย คุณครูให้เด็กๆลองสังเกตความแตกต่าง อ่ะ คุณครูทำพื้นหลังของภาพผลไม้เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน อ่ะ เด็กๆลองทายซิว่าพื้นหลังนะคะ ผลไม้ที่เป็นสีฟ้า อ่ะ พื้นหลังสีฟ้านะคะ ผลไม้เขา ผิวเขาเป็นยังไงคะ เรียบหรือขรุขระ อ่า ผิวเรียบนั่นเอง เก่งมากเลย แล้วพื้นหลังที่เป็นสีชมพู เป็นไงคะ เปลือกเขาเป็น ลักษณะไหน เปลือกเขาขรุขระนั่นเองนะคะ ครูจะเห็นความแตกต่างนะคะ ว่าผลไม้ถึงแม้จะไม่มีเมล็ดหรือเม็ดอยู่ข้างในเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผิวสัมผัสเขาก็ให้ความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆลองจับคู่ภาพผลไม้ข้างนอกและข้างในที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ ง่ายมากเลยใช่ไหม คุณครูรู้แล้วว่าเด็กตอบได้แน่นอน อ่ะดูภาพค่ะ ในวงกลมสีชมพูนะคะ คือรูปอะไรคะ รูปส้ม อ่ะเด็กๆลองมาหาหน่อยค่ะว่า ด้านในของส้มหน้าตาเป็นแบบไหน หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือหมายเลขสาม ถ้ารู้แล้วตอบเลยค่ะ เก่งมากค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ คือเนื้อของด้านในส้มนั่นเอง สุดยอดเลยค่ะ ภาพที่สองค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะ สีเขียวๆ อ่า รูปมะละกอ เอ๊ะ มะละกอ หน้าตาเป็นยังไงนะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือหมายเลขสามคะ หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขสองนั่นเองค่ะ คือเนื้อข้างในของมะละกอนะคะ เป็นสีส้มนั่นเอง แล้วก็มีเม็ดอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ รูปนี้ ใครเคยรับประทาน ใครเคยเห็น เรียกว่ามังอะไรคะ มังคุด อ่ะ เด็กๆลองหาซิ มังคุดเนื้อข้างในนะคะ เป็น แบบไหน หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือหมายเลขสาม คำตอบคือ หมายเลขสามนั่นเองค่ะ มังคุดนะคะ เปลือกเขาข้างนอกจะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะ แล้วด้านในนะคะ ก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ เก่งมากค่ะ ค่ะเด็กๆจบไปแล้วนะคะ ในหน่วยผลไม้เด็กๆก็จะรู้จักนะคะ ผลไม้ที่มีเมล็ดไม่มีเมล็ดนะคะ เปลือกนะคะที่ผิวสัมผัสที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งผิวเรียบผิวขรุขระนะคะ แล้วก็รู้จักด้านนอกด้านในผลไม้นะคะ จับคู่ได้ถูกต้อง คุณครูก็มีการบ้านนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยก็คือ จะให้เด็กๆบอกชื่อผลไม้ที่มีเมล็ดและไม่มีเมล็ดอย่างละหนึ่งชนิดนะคะ ถ่ายวิดีโอส่งคุณครูนะคะ และหลังจากนั้นให้เด็กๆทำใบงานในหน่วยผลไม้นะคะ เล่มใบงานตามหน่วยการเรียนรู้นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะ คุณครูจะได้ตรวจงานนะคะว่าเด็กๆทำได้ไหม ทำถูกต้องไหมนะคะ ค่ะเด็กๆ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ รอติดตามว่าจะเป็นหน่วยการเรียนรู้อะไรนะคะ แล้ววันนี้คุณครูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ